คำถามมาหาผมบ่อยนะครับ มีคำถามมาหาผมบ่อย อาจารย์ ปลูกทุเรียนกับอย่างนู้นได้ไหม ปลูกทุเรียนกับอย่างนี้ได้ไหม ทุเรียนกับมะพร้าวปลูกด้วยกันไหม อ่า ปลูกด้วยกันได้ไหม นะครับ นี่เห็นไหมครับ ด้านซ้ายมะพร้าว ด้านขวาทุเรียน ปลูกด้วยกันดีไหม บอกเลยนะครับ ได้ครับ แต่ไม่ดี ได้แต่ไม่ดีนะครับ เพราะรากมะพร้าวก็หากินผิวดินเหมือนกัน เช่นเดียวกับรากทุเรียนที่หากินผิวดินเหมือนกัน นะครับ ไม่ได้ถึงกับแย่มาก แต่ มันก็ไม่ได้ดีมากนะครับ เพราะระบบรากมีโอกาสเจอกันรบกวนกัน ถามว่าปลูกได้ไหมได้ครับ แต่ถ้าจะให้ดีที่สุดแปลงนี้ ผมแนะนำเจ้าของสวนตั้งแต่ต้นแล้ว จะสังเกตนะครับ ให้สังเกต นี่ไม่ใช่ปาล์มนะ นี่คือต้นมะพร้าว แถวนี้ทั้งแถวครับ แถวนี้ทั้งแถวเมื่อก่อนมีมะพร้าวอยู่ มีมะพร้าวอยู่นะครับ ระยะห่างจากต้นประมาณสี่เมตร แถวนี้ทั้งแถวเลย มะพร้าวทั้งนั้นเลยนะครับ มะพร้าวทั้งนั้นเลย แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมะพร้าวเป็นมะพร้าวน้ำหอมแบบเมื่อกี้แหละ ซึ่งต้นจะไม่สูงมาก แต่สิ่งที่มะพร้าวน้ำหอมรบกวนทุเรียนคืออะไรครับ มันสร้างแปลงให้ทึบครับ สร้างแปลงให้ทึบ พอแปลงทึบสิ่งที่ตามมาก็คือ เมื่อก่อนด้านล่างนี้จะป่วยง่าย เป็นโรคง่ายนะครับ เมื่อประมาณสองปีที่แล้วที่ผมมาเนี่ย สองสามปีแล้วล่ะที่ผมมาเนี่ย ทุเรียนด้านล่างเป็นพื้นที่ต่ำ ก็จะป่วยง่ายนะครับ โคนเน่ามั่ง ต้นเน่ามั่ง ท่อน้ำเลี้ยงมีปัญหาบ้าง เพราะแสงเข้าไม่ถึงสวน แสงส่องไม่ถึงต้นทุเรียน ไม่โปร่งนะครับ เห็นไหมครับ อย่างต้นมะพร้าวต้นนี้อยู่ เห็นไหมครับ ตรงนั้นจะล่มมากเป็นปกติผิดปกติ ซึ่งเมื่อก่อนโซนนี้ทั้งโซนเนี่ยจะทึบหมดเลย แสงไม่เข้าทำให้ทุเรียนป่วยง่าย ถึงระบบรากกวนกันนิดหน่อยก็จริง ผมเลยแนะนำเจ้าของสวนให้แก้ปัญหาโดยการเอามะพร้าวแถวนี้นะครับ ทั้งจริงๆกับแถวนู้นก็มีมะพร้าวนะ ทั้งแถวอะครับมีมะพร้าวหมดเลย นะครับ เขาก็จะเหลือไว้ต้นสองต้น ก็บอกให้เอาออกให้หมด เพื่อลดปัญหาเรื่องของแสงส่องต้นทุเรียน นะครับ และสมัยก่อนเนี่ยถ้าจะมา ดูต้นทุเรียนเนี่ยต้นทุเรียนจะเกิดตะไคร่เยอะมาก เพราะ ได้แสงไม่ทั่วนะครับ แต่พอเอามะพร้าวออกต้นทุเรียน เปลี่ยนให้เห็นเลยครับ สวยงามมาก ฝากไว้นะครับสำหรับทุเรียนกับมะพร้าวมาบังแสงกัน
อย่าลืมกดติดตามและกดรูปกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากอาจารย์กริชนะครับ